พวกเราทุกคนนั้น เมื่อมีเกิดแล้วก็ต้องมีตาย เกิดเรายังรู้ว่า เราเกิดวันที่เท่าไหร่วันอะไร ขึ้นแรมกี่ค่ำตรงกับเดือนอะไร แต่ว่าชีวิต ของคนเหล่านั้น ไม่รู้เลยว่า เราจะหมดลมหายใจ เราจะจากโลกนี้ไปเมื่อไร เราไม่รู้เลย ในเมื่อเราไม่รู้ว่า เราจะจากโลกนี้ ไปเมื่อไร ก็ขอให้พวกเราทุกคนนั้น จงพยายามประพฤติ หมั่นปฏิบัติธรรม ฝึกสติ ให้เรานั้น รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ขอให้พวกเราทุกคน จงอย่าลืม ว่าเราเกิดมา เราต้องสร้างคุณงามความดี เราอย่าใช้ชีวิต ด้วยความประมาท บางคนนั้น ก็ยังหลงระเริง กับชีวิต กับลมหายใจ ที่เหลืออยู่ในโลกใบนี้ โดยไม่คำนึงนึกถึง ในการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เมื่อพิจารณาดูแล้ว เหมือนอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง รอมัจจุราช ก็คือความตายนั้น จะมาพรากชีวิตที่เหลืออยู่ ในวันหนึ่งคืนใดนั้น เราไม่สามารถ ที่จะรู้ได้ ถ้าคนใช้ชีวิต ไม่ประมาท เรายังมีลมหายใจอยู่ ขอให้พวกเราทุกคน จงทำวันนี้ ให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ เพื่อว่าเรายังมีลมหายใจ มันยังมีวันพรุ่งนี้ ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง ในการพิจารณา ถึงความตายกันเข้าไว้ เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เราระลึกถึงว่า สักวันหนึ่งนั้น ความตาย ต้องมาเยือนเราอย่างแน่นอน เราไม่สามารถ หนีความตายไปได้ ถ้าพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้ประพฤติ เป็นผู้ปฏิบัติ ให้เรามองโลกว่า หลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิต ของคนเหล่านั้น ไม่ได้ผ่านมาเพื่อจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อเป็นของเรา แต่ผ่านมานั้น เพื่อให้เราผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่าทุกข์หรือสุข เพราะว่า ทุกอย่างนั้น มันไม่มีอะไร เที่ยงแท้แน่นอน ขอให้เราจงคิดว่า เรื่องเลวร้ายหรือมีความสุข สักวันหนึ่งมันก็ผ่านไป ก็ขออยากจะฝาก พวกเราทุกคนไว้ ว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ จงอย่าใช้ชีวิต ด้วยความประมาท จงพยายาม หมั่นให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์เจริญภาวนา เพื่อว่า จิตใจของเรานั้น จะได้มีความสุขเหมือนคนอื่นเขาบ้าง